สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับก็โยงมาที่เรื่องของเลออนโกเรสกานะครับกองกลางของบาเยิร์นนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่สกายเยอรมันมีการระบุออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยยังมีการ shortlist รายชื่อเลออนโกเรสกาไว้เป็นเป้าหมายมาโดยตลอดนะครับในการเสริมกองกลางในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าความชัดเจนของโกเรสกาเนี่ยก็คือนักเตะต้องการอยู่กับบาเยิร์นต่อไปแต่มันก็มีเงื่อนไขที่มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เนื่องจากว่าบาเยิร์นเนี่ยกำลังหาเรื่องของงบประมาณการเสริมทัพไปซื้อเฮลิเคนศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามานะครับที่มีมูลค่าที่สูงมากๆทำให้มีโอกาสที่ทางบาเยิร์นเนี่ยจะมีการพิจารณาการขายเลออนโกเรสกาในราคาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยูก็ได้นะครับสกายเยอรมันเนี่ยก็ได้มีการระบุว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันก็อาจจะมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนหน่อยนะครับในเรื่องของความต้องการของทางนักเตะด้วยแล้วก็สิ่งที่โทมัส ทูเคิลกุนซือของบาเยิร์นต้องการด้วยนะครับก็ได้ลุ้นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะลุ้นได้ไม่มากนะครับส่วนเรื่องของฟลอเรียนเวิร์ตนะครับ playmaker ตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีรายงานออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวให้ความสนใจคว้าตัวฟลอเรียนเวิร์ต playmaker ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาแทนที่ริยาดมาเลสครับที่มีการย้ายไปอัลอาลีในช่วงซัมเมอร์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเวิร์ตเนี่ยก็ถือว่าเป็น playmaker ที่ผลงานสม่ำเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะก็เลยทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมบิ๊กๆทีมในยุโรปมากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเป๊ปเองก็มองว่านี่คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ด้วยอายุยังน้อยนะครับรวมไปถึงฟอร์มเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลพอสมควรนะครับคุณภาพก็ดีอยู่แล้วนะฮะก็รอติดตามกันส่วนในรายของอักเซล ดิซาซี่ครับเชลซีก็มีการประกาศคว้าตัวอักเซล ดิซาซี่แนวรับจากโมนาโกมาร่วมทัพด้วยสัญญาเซ็นยาวหกปีนะครับราคาประมาณสี่สิบห้าล้านยูโรได้นะฮะ confirm ตามนี้นะฮะที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับส่วนนักเตะรายต่อไปที่มีการเล่นข่าวออกมาจาก Evening Standard นะครับก็มีการระบุออกมาว่าเชลซีสนใจเซ็นเลอันโดร ปาเรเดสนะครับกองกลางของเปเชในเวลานี้นะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยก็ไปสนใจพวกแบบไคเซโดอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันแรงประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับทำให้เชลซีก็ มองหาตัวเลือกอื่นเอาไว้นะครับ แล้วก็น่าจะมาลงเอยที่ปาเรเดสนี่แหละที่สามารถชดเชยหรือว่าเป็นตัวแทนเป้าหมายของคาเซโดได้นะครับ ตำแหน่งก็เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ คุณภาพก็มี ส่วนเรื่องของ ท็อตแนมสเปอร์ครับ ล่าสุดก็มีการประกาศ confirm เรื่องของการคว้ามิกกี้ฟานเดอร์เฟนได้แล้วนะครับ ในราคาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ confirm ตามนี้นะฮะ หลังจากที่มีการเจรจากันมาหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับ สุดท้ายก็สามารถตกลงกันได้ เป็นแนวรับวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับ อนาคตไกลจากเวิร์ฟบวกนะครับ แล้วก็สถิติอะไรต่างๆก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วก็พัฒนาได้อีกไกลเช่นเดียวกันด้วยนะครับ สัญญาก็จะมีการตกลงกันจนถึงปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียวนะฮะ โอเค confirm ตามนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ สรุปมาให้รับฟังกัน แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ